ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ถ้าท่านก่อนจะตามหลอกหลอนคนที่บ้านช่วยกดไลค์ด้วยกันนะครับ
เซนครับ Official
โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับที่ผมไซโคนเคียวยะคุงเคียวยะเคียวยะคุงเลยวะแบ็คคุดเคียวยะคุงครับผมแล้วก็ปาราเฟลแล้วก็ไฟโลนี่นะครับก็อยู่ในเกมของ Minecraft ซ่อนแอบนี่นะครับวันนี้ก็จะมาซ่อนแอบเพื่อหนีจากไททันเกาะนี่นะผมนะฮะก็คือเป็นไททันตัวหนึ่งที่อยู่ในเรื่อง Attack on Titan แล้วกันทุกคนน่าจะรู้จักกันนะผมใครรู้จักก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับโอเคมาทุกคนมาก่อนอื่นเลยเราจะหาเครื่องสุ่มยังไงดีเพราะไม่มีใน map
มือมือล้วงมือล้วง
สุ่มเลยครับผมสุ่มเลยครับ
นี่
ล้วง
ใคร
มือมือ
ล้วงไอ้มือ
ตายคนแรกเป็นฆาตกร
ล้วงล้วงล้วง
การล้วง
นะอย่าลืมปา
ล้วงล้วง
ล้วง
ปาปาโบกมือเพื่ออะไรคุณส้ม
อ่าแม่คุณก่อน
ล้วง
โอเค
ปุ๊บนี
ไอ้แม่คุณอะไร
เคียว่ยะส้ม
นะ
รอด
ลาก่อน
อ้าว ผมจะเป็นผมจะ
พี่แซม
ลาก่อนนะ
เลยอะ
พี่
เฮ้ยไททันก่ออะไรวะเนี่ยไอ้เจ้าแบบตัวดีๆเร็วมาตัวดีๆ
ดูหลังแม่คุณ พี่แซมดูหลังแม่คุณพี่แซมดูหลังแม่คุณ
เกาะเลยเกาะ
ตัวอะไรเนี่ย
ดูหลังแม่คุณ
เฮ้ยเป็นคนเมตาโพเป็นคนเมตาโพ
โอเค
ฮะ
ไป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 
ไม่ไม่ไม่
อะไร
รอดไปไปไป
เป็นคนเมตาโพเป็นคนโกงโกง
เอ้ย
ไหน
เป็นคนเมตาโพพี่ข้างหลังเป็นคนนะพี่
ไหนมันดูข้างหลังยังไง
พี่เห็นพี่เห็นเป็นคนออกเดี๋ยวนี้เลยนะฮะก่อนที่คนดูจะบอกว่าเป็นคน
ไม่ นะ
แล้วคุณวันสล็อตแรกอะว่าคุณนะ
โกง ไม่นะไม่นะเป็นคนโกงมาอย่าพูดมาอย่าพูด
แล้วนะนับแล้วนะหนึ่งสอง
ทำเลยนะเฮ้ยหาเทียบเร็ว
สามสี่ห้าหกเจ็ด
อันนี้เราอยู่ใน map ของ Attack on Titan ทุกคนครับเป็น map ไททันเลยนะทุกคนเป็นบ้านไททันเลยนะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ป้าแอบไหนดีป้าที่เขียวยะยังไม่เจอ
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
เฮ้ยนับ
นี่
สองยี่สิบ
เร็วจังเลย
นี่นี่
สามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ผมที่แอบแล้วผมแอบตรงนี้แหละเอาป้าเอา
สามสิบเริ่ม
เอาโอเคแอบเลยครับสี่ที่จะมาได้
พวกคุณอยู่ไหนกัน
พวกผมอ่ะนะอยู่ใน
ผมรู้
map ของบ้านไททันยังไงล่ะนี่คือเป็นบ้าน map ไททันจริงๆเลยผมไปโหลดมานะทุกคน
ใช่แล้วค่ะทุก
เฮ้ยผมผมผม
นี่
คน
กัดนิ้วเลยผมกัดนิ้วเลยแปลงร่างละ
ป้าป้าป้าไม่กัน
ไม่ทำอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวไอเดี๋ยวไลเนอร์ไททันเกาะมันมันฟันแขนมันฟันมือนิ้วตัวเองไม่ใช่เหรอผมไม่เคยมันกัดเลยมันชอบฟันนิ้วตัวเอง
เอาเหรอเอาเหรอผมไม่ได้ดูครับ
ใช่ มันชอบฟันนิ้วตัวเอง นะฮะ
โอเค
มันชอบเอามีดมาฟันนิ้วตัวเองนะฮะผมไม่ค่อยเห็นมันเท่าไหร่เฮ้ยปลาปลาเสียงอย่างงี้เสียงอย่างงี้ปลาเข้ามาปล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 าโอ้โหปลาไม่เคยเรียนบวชพุทธพุทโธไม่ได้โถแม่งเอ้ยไปแล้วแม่งเอ้ยพี่ผมไม่อยู่แล้วครับ
ไหน คุณแซมคุณไปไหนคุณคุณนี้ไปไหนคุณนี้ไปไหน
ผมเนียนผมเนียนผมเนียนผมไม่ผมลองบอกเลยเฮ้ย
เดี๋ยว
แม่คุณจะ
เฮ้ยเอา
พี่
เนียนมาก
โอเคเอาเอาแทนกรอบมาแล้ว
แซมไหนอะไรพุทโธเมนาโถอะไรของ
พี่กำลังจะพูดเลยว่า
โอ้ไม่น่าโถ
น้องพี่เขาจะพูดเลยน้องไม่เคยเรียนบอกว่าพุทธศาสนาเราต้องใจเย็นไงเอออะไรเงี้ย
ผมไม่ได้ แม่คุณ
เกือบตายเดี๋ยวผมปรับทิปฟูให้แล้วไอ้แบบเป็น
ผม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 เจอแล้วผมเจอแล้ว
normal ละกัน
เอ้พูดอยู่
ว้าย
ไม่นะ
อะไรวะ ไหนอ่ะ
จ้า
แม่คุณสู้ๆแม่คุณ
ไม่ใช่แม่
ไม่นะ
วิ่งอ่ะ
จ้าสู้ๆจ้าสู้ๆพี่กำลังใจให้จ้า
พูดอยู่นั่น
ไอ้ยา
เอ้ยจ้า
ไม่นะ
นี่ไง
ฮึบ
วิ่งไม่โดน
จ้ากูก็จ้า
ไม่มีใครเห็น
โอเคเ
กู
แม่คุณจริงเหรอไปได้
ฮ้ยตัวนี้ห้ามตัว
ว้าย
ยังไง
นี้ตัวนี้เขาจริงห้ามมานะมันโกงเกินไปไอ้จ้าไอ้จ้าสู้ๆพี่กำลังใจให้จ้าพี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่โอเคโอเคโอเค
ไอ้ ยา โย
มาดิจ้ามาดิจ้าไปไหน
โต โต
แจ็คโอแจ็คโอสู้ๆแจ็คโอแจ็คโอไอ้จ้าไอ้จ้าสู้ๆไม่นะ
เบอร์สองเบอร์สอง เบอร์สองผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนเป้าหมายเป้าหมาย
จ้าสู้ๆแม่คุณอยู่ไหนแม่คุณไม่นะปลาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ท่านก่อมันล่าปลาล่าจ้าไม่ใช่ทำไมปลาตายเนี่ยคนงง
ไง
น้องออกมาเจอจ้าพอดีอ่ะ
ผมเปลี่ยนเป้าหมายผมเปลี่ยนเป้าหมาย
ปลาเป็นคนแรกครับปลาปลาเป็นคนแรกเลยปลาตายคนแรกปลาเป็นฆาตกรต่อ
ว่าเห็นแม่คุดไม่นะ
เฟรู้แล้วว่าพี่แซมอยู่ที่ไหน
แม่คุดไปก่อน
ปลารู้ได้ไงฮะน้องรู้ได้ไง
อ่ะอ่ะ
น้องเห็นพี่เหรอ
จะรอดได้ไง
อ่ะ
บอกเลยพี่ปลา
ผมเปิดเอ็กเลผมเปิดเอ็กผมเปิดเอ็กเล
อ่ะ อ่ะ
พี่ป้าเห็นแม่คุดแม่คุดย้ายดิ
ไม่นะไม่นะคือยะ
ไอ้ ไอ้
คือยะจับผมคือยะ
ไอ้เอาไป ไอ้เฮ้ยโยโย
คือยะจับผม
ไหน โยโย
เกียวยะจะจับผมเกียวยะอ่า
ดีม ดีมดีมคุง
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผม
แม่คุดอยู่ที่ไหนแม่คุดแม่คุดแม่
คนเนียนคนเนียนทุกคน
เอ้ย
เฮ้ยพี่ไม่นะเอ้า
อ่า
พี่แซมก็เล่นละครเก่งเหมือนกันนะเนี่ยพี่แซมก็เล่นละครเก่งเหมือนกันนะเนี่ยจริงเลย
แม่คุณแอบมาไม่เห็นแล้ว
เอ้ยเมื่อกี้ยังสวยเลยเมื่อกี้คู่ไหน
ไอ้จ้าไอ้จ้าจ้าจ้ามาดูจ้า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 
แม่ครูแม่ครูไหน
จ้า
ฮะ
ฟังพี่นะไปหาแม่คุณแล้วก็ใบแม่คุณซะ
ไม่
ไม่นะละคร
ว่า
แม่คุณย้ายที่แอบแล้ว
พี่แซมจะพูดเลยละกันพี่แซมจะพูดเลยละกัน
เฮ้ย เฮ้ยแม่คุณ
แม่คุณตัวเหรอ
โอ้
ไม่นะแม่คุณตาย game mode สามแม่คุณเลยแม่คุณ
ขาผม
game mode สามเลย เอาแม่คุณตายแล้วเหรอ
แม่คุณขาผมไม่นะ
โอเคมา
ไม่นะ
แม่คุณ
อ๋อมันขาโผล่แล้ว
แม่คุณกาโม
แซมคุณอยู่ไหน
ผมมานะอยู่ใน map ยังไงล่ะอ่ะผมไปให้ละกันนะครับผมอยู่แถวๆหลังคาละกันนะมันคือหลังคานะทุกคนนะอืมเอาจริงเลย
โอ้โอ้
วันนี้พี่แซมทำอะไร
อ่ะเชื่อ แต่ดำแต่ดำไม่แต่ไปนะจุดที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ไม่ได้
<laughs> ไม่กันที่พอทุกคนเห็นไหมครับแดงๆอ่ะแดงๆอ่ะถึงเลือดผมเนี่ยเลือดผมอะ skin ผมอะแดงๆอะไรเงี้ยนะ
อยากให้แม่คุณใบมาก
อ่าอ่า
ตอนนี้ผมไม่เจอ
เป็นใบที่เทพที่สุด
ผมในบ้านผมว่าผมผมผมแอบข้างนอกดีกว่าในท่านรู้สึกว่าข้างนอก
ไหนแม่คุณไป
แม่คุณหาอยู
มันข้างในเนี่ย่ แม่โค้ดแม่โค้ด ที พี มาสิแม่โค้ด ที พี มาสิ
ทีพีไม่เป็น
อ่ะแม่โค้ดเงยดิอ่ะพี่มาเสพทีพีให้
หาไม่เจอว่ะ
นี่แม่โค้ดพี่เนี่ยเปล่า
เงยหน้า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 
อะไร
ไหน
ท่านเงยหน้า
อะไรอะไรกันพูดอะไร
พี่พี่พี่แซมกดพี่เงยหน้าเงยหน้า
ไปแล้ว
พี่แอมอยู่นี่
ไปแล้ว
ผมติดบั๊ก
ซาเกโยหรือซาเกโย วงเยง
ไหนคุณ
ไอ้
หรือเก
พี่แซมลงไปแล้ว
ไอ้ใหญ่
ไอ้ผมตีไม่โดนผมตีไม่โดน
ซาเกโยหรือซาเกโยส่งเวงตัวเก่งตายลาก่อนเด้อ
อ้าว
เฮ้ยเอ้ยตาย หมดยังหมดยังเอาใครใครใครเอ้ยเดี๋ยวใครมาเป็นลิงเนี่ย ไหนหมดยังหมดยังหมดแล้วเหรอโอเคทุก
แล้ว
หมดแล้ว
คนครับไปรอบที่สองแล้ว let's go
มารอบนี้
มาครับทุกคนรอบสองสุดเลยครับภาพโอเคมาไม่ได้เป็นแม่คุณเป็น
รอบนี้โอเคนะ
กดปุ่ม
โอเคพี่แต่เป็นอาจารย์เป็นเรียบร้อยลาก่อน
ไม่
บ๊ายบาย
ไม่นะ
ไอ
ไม่นะไฟโลโตไม่นะไฟโลโต
ไม่
หนึ่ง
เดี๋ยวคุณไปไหนเดี๋ยวคุณไปไหน
เราไม่ได้
สอง
ควรจะไปหาที่แอบ
บรเดอร์แม่คุณแม่คุณจะทำอะไรแม่คุณทำอะไร
ห้าหก
พี่แต่จะไปตีแม่คุณพี่แต่จะไปตีแม่คุณ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ปาตีแม่คุณตีใหญ่มุมเลยตีแม่คุณตีใหญ่มุม
สอง
ไม่ทุกคนห้ามตีแม่
อ่าเรียบร้อยเฮ้ยแม่คุณตีตะโม โกง
ดีดี
ไม่คุณ
ยี่สิบสอง
คนนี้
โก
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
แม่คุณโกง โอเคสี่ทีจับเวลา let's go
มาแล้ว โอ้
ปาสั่ง
ฮะ
ทำไมเราสองคนแอบที่เดียวกันอย่างนี้นะ
ฮะเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนเห็นใครตายวะ
ผมเห็นแต่ท่าน ผมเห็นแต่ท่านมีปีกผมเห็นท่าน
พี่แซม
แม่คุณตาย แม่คุณมาใหม่แม่คุณมาแอบใหม่แม่คุณเดี๋ยวแม่คุณมีที่แอบ
แม่คนอยู่ที่ฐาน
โอเค
มา
ได้อยู่
เนี่ยเหรอ ฮะ
เอ้ยอย่าทำอย่างนั้น
เอาแล้วโกงกันไปใช่ไหมโอเคสี่ทีจับเวลาเลยกันนะครับ let's go
อ่า
ซาเกโยหรือซาเกโยเกียร์โดนเยอะหรอเกียร์
แล้วผมโดนอีกแล้วผมโดนอีกแล้วผมโดนอีกแล้ว
แม่คนแอบอยู่
ผมกำลังเนียนมากๆเฮ้ยไป
โอ้ โอ้
ไป
จะตายแล้วจะตายแล้วจะ
แม่คนโคตรเนียน
เสียงคนเดินเสียงคนเดินไม่คนไม่คนแอบบนหลังคาไม่คนแอบบนหลังคา
ตายแล้ว
แม่คุณไม่ได้แอบบนหลังคา
ไม่นะเอาเดี๋ยว
พี่แซม
ไม่นะไฟลน
อ้าว พี่แซมพี่แซม
ปาสางออกมาเร็วมาเร็วมามามาเงียบเสียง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 เท้าเสียงเท้าเสียงเท้า
เงียบ
โอ้ มาแล้วฉันมาแล้ว
ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลยเคีย
แม่คนแล้ว
เคียเป็นอีกแล้วหรอไม่นะ
เอาผมเจอแม่คุณผมเจอแม่คุณ
อ้าวแม่คุณ
แม่คุณไม่แม่คุณจะตาย
ไม่เอาแล้วคุณ
แม่คุณแม่คุณสู้แม่คุณสู้
อ่าแม่คุณตายอีกแล้วแม่เคย
คุณ
แม่คุณดูแม่คุณ
ตาย
แม่คุณพูดไปแซมเนียไหมแม่คุณมาดูเนียไหมเอาเนียเปล่า
ไหน
เนียเปล่าดูแอบได้สองคนเลย
คุณคุณแซมอยู่ไหนแม่คุณคุณ
ทีพี
แม่คุณทำบอก
ไหน แม่คุณแค่
พี่พี่ดี
พี่แซมอยู่ใน
บอก
เป็นคนแล้ว
กล่อง
ล่องในกอง
โอเค
เดินมาเข้าประตูนี้เข้าประตู
อย่าแม่คุณอย่า แม่เคย
ทางนี้ ประตูนี่
แม่คุณหัวเรียแม่คุณหัวหมอพี่อะไร
เออนี่เออแล้วก็เลี้ยวเข้าประตูนี้เข้าประตูนี้เออเข้าไปเลย
ลอกลอกนี่ ซากิโยหรือซากิโย
เอ้ย
แม่เอ๋ยแม่คุณ
แม่คุณขี้โกง
วง วงแตกเอ้ย
แม่คุณแค่บอกว่าเข้าประตูประตูมันมีเยอะ
อะไรเลยเนี่ย โอ้โห
ไม่แม่คุณก็เกมบอกประตูแม่เอ๋ยมันก็ดีแล้วดิมันรู้มีกล่องก็ดิ ไม่นะเกมเกมที่สองคนไปโอเคทุกคนไปรอบสาม let's go มาครับทุกคนรอบสามครับสุดเลยจ้าส้มจ้าสุ่มไปแล้วไม่ใช่เหรอ
จ้าเป็นไปแล้วเหรอ
แม่คุณจะสุ่ม
สุ่มไปแล้วนี่เป็นไปแล้วนี่
แม่ก็สุ่มก่อน
เออ
โอเคแม่คุณส้ม
อ้าว
แม่คุณเป็น
แม่ก็สุ่ม
อ่าพี่แดเป็นไม่นะพี่แดเป็นโอ
แม่ก็ได้เป็น
และ
เคจับเวลา
เฮ้ย
ปั่น
เฮ้ยยังไง
แม่คนหนีก่อน
พี่แดตีเลยกันนั่นแหละ
มาแล้วบาย
เออหนึ่งสองสามสี่สามสิบโอเคจับเวลา
เฮ้ย
เฮ้ย
หยอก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 สามสิบโอเคสี่ทีจับเวลาผมเป็นไททันเกาะที่แบบว่าตัวขนาดแบบน่า
แม่คุณ
โอเค
จะน่ารักนิดนึงทุกคนครับนี่ไงเป็นคนเป็นหมูพี่เจอเจอเป็นคนเป็นหมูนี่โอเคตาหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าไอหมูเป็นไอ
ผมแกะผมเป็นแกะผมเป็นแกะ
แม่คนกลัวขาโล่จัง
หมูเป็น ฮ่าขาล่อขาล่อคืออะไรขาล่อขาโผล่หรือเปล่า
เมื่อกี้
ครับ
ขยะอยู่ไหนคิวเคียคิวยะเดี๋ยว
ครับโปร
ผมผมผมแอบเนียนมาก
มีคนโกงมีคนโกงมีคนโกง เอ้าลาก่อนเป็นคนเป็นเรียบร้อยเป็นคนตายคนแรก
เอาก็
คุณเป็นเหรอเนี่ย
เริ่มแซมเห็นได้ไง
พี่แต้ผิดไงพี่แต้ผิดหัวโผล่หัวโผล่ขาไม่รอดหัวโผล่อ่า อ่านี่พี่แซมขนาดพี่แซมพูดผ่านมันคุณมาพี่แซมจะค้นหาเก่งเลยเดี๋ยวไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวเลย
ผมเจอแต่ท่านมินิผมเจอท่านมินิ
มาแดบแม่คุด
แปลงร่างก่อน
แม่คุดบ้านมาคนอื่นเขาอยู่ไหนกันแม่คุดเร็วบ้านมา
ที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ไม่แม่ไม่ควรต้องเป็นไททันไม่ใช่หรอ
เออใช่แม่คุดแม่พี่ว่าตอนแม่คุดกำลังแอบอะแม่คุดน่าจะเห็นคนอื่นเขาแอบกันเยอะแม่คุดบอกมาอยู่ไหนเร็วๆแม่คุดอยู่ไหนแม่คุดแม่คุดไหน
เห็นนะ
แม่คุด
ไม่เห็นเลย
เขาเจอแม่คุดหรือเจอพี่วะแม่คุดพี่ว่าต้องแม่คุดเป็นคนแอบในน้ำแน่เลยพี่เดาแล้วไม่น่ามีไม่น่ามี
ไม่รู้ เจอแม่คนแน่
ไม่
และแม่คนติ
ซากิโยซากิโยส่งเพลงนั่นเก่งซาโย
นี่ อือ อือตา
ทุกคนถามว่าผมกำลังร้องเพลงอะไรร้องเพลงในท่านทุกคนลองไปหาอยู่นะผมซาเกโยนะผมซาเกโย
เจอผมผมเจอแกะด้วย
เก่งสากีไง
เนี่ยผมดูไปหนึ่งดูหน่อยนึง
มาจะเฉลยให้หมดเลยนะ
เฮ้ยเจอวัวด้วย
เฮ้ยยายาโกงโกง
คุณ เนี่ยอยู่อยู่ตรง
อ่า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 
อยู่ในไหน
เอ้ยแม่คุดแม่คุดแม่คุดไปขวาไม่ไปซ้าย
ไม่รู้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 
อ่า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 
เฮ้ย เนี่ยแม่คุดเจอไหม
ไป
ไม่มี
นี่ไปไปกันกับ
มีนี่ไงนี่ไง
พี่แซมแล้วพี่แซม
แต่มันอยู่ตรงนี้เว้ยพี่แซมมัน
ไอ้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 
ไหน
อยู่ตรงกำแพง
ไอ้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 
ไม่
เฮ้ย
ไอ้
นะ
อ้าวแม่คุณเรือเอาดาบมา
ผมผมเนียนมากๆตอนนี้ผมเนียนมาก
แอบนี่ก่อนผมตีนี่ก่อน
มันอยู่ในช่องแคบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แค่มะละกา
แค่มะละกอ
เคียะเนี่ยผมสังเกตพฤติกรรมเลยนะ
ฟังให้ผม
มะละ
เวลาเวลาเคียะบอกว่าเนียนมากๆเคียะนั่งอยู่ใกล้ใกล้ใกล้พวกเราแม่คุณ
โอ้ยเว้ยนิ้วก้อยวะ
แม่คุณเร็วมันเหมือนกับเป็นคำใบ้แต่มันไม่ใช่คำใบ้เพราะเคียะต้องอยู่ใกล้ๆพวกเรา
จ้ามึงจบเหแน่
ไอ้เคียะอยู่ไหน
ในบ้าน
เฮ้ยมีวัวด้วย
มีวัวด้วยอย่างนั้นเหรอ
โง่
แม่คุณจะยังแม่คุณจะยัง
โอ
ยังแม่คุณอยู่หลังพี่
้
ไม่เอาไป
แซมนี่
เอาเหรอ
ไม่เอาไป
โง่
แม่คุณเร็วแม่คุณมาหาเร็ว
มีวัว
ไหนว่าเป็นคนเป็นคนหาวัวเร็ว
ตัวกับวัว
วัวอ๋อ
เอามันไปแล้วไปแล้วออกไปแล้วไปผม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 วิ่ง
เขาบอกพี่แซมวัวไง
อ่ะฮะฮะกูเกิดไปเปล่า
โอ้ไปคนละทางเลยโอ้ยมองมันอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่วะ
เฮ้ยคนมองอยู่ไหนเป็นคนหาวัวเร็ว
เอามอมอ มอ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 
แม่ก็ไม่รู้พี่แซมเป็นเพื่อนมันไม่ใช่หรอพี่แซมก็
ว้า
แน่
ไปหาสิ
แน่
โอ้เสียงอะไร
แม่คุณทำไมเราไม่แยกย้ายกันหาแม่คุณพี่ไม่เข้าใจฮะ
ไงผมกำลังหาอยู่วัวอยู่ในบ้านไง
แฮมแฮม
เสียงอะไรเสียงอะไร
วัว พี่แซมเจอพี่แซมเจอวัวพี่แซมเจอวัวซาเกโยซาเกโยส่งเพลงเดเกงเดเบโก
นี่ไงวัว แม่ก็ติดแม่ก็ติด
นี่เป็นคน เป็นคนเร็วเป็นคนตีเร็วเขาติด slow เขาติด slow เขาติด slow เป็นคนเป็นคนเราวิ่งเร็วกว่าเขาติด slow เขาติด slow
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ใช่
เขาติด slow เขาติด
แล้วไปแล้ว
เอ็นเตอร์โพโอเค
slow เราเราวิ่งเร็วกว่าเราเราเลี้ยงเราเลี้ยงเราเลี้ยง
ใช่
ไม่ไปไหนไม่ให้กูอี้หรอกเป็นกะลาปลา
เอาไปจ้าเนี่ยอยู่ใน
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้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 
ช่องแคบ
แม่คนเป็นคนเป็นคนตอนที่พี่เปิดประตูเงี้ยมันมีไอ้จ้าบอกอยู่นะว่าอะไรนะเสียงอะไรอะไรเงี้ยนะคิดว่าจะไอ้จ้าอยู่ช่องแคบเหรอฮะ
ไอ้ไอ้ไปละ ไอ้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 
ช่องแคบเหรอฮะ
จ้าจ้าอยู่จ้าอยู่ไกลพี่เลยเมื่อกี้
ฮะ
ไอ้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 
เนี่ย
ไออะไรไออะไร
ง่ายเข้า
ซ
จ้าอยู่ไกลพี่ตอน
ง่ายแต่ถ้าเจอแล้วก็ตายนะอะไรอย่างเงี้ย
าเกโย ซาเกโยบงเยงเนตบเกงเนตโย
จ้าอยู่เลยอ่ะ
เสียวเสียวเอ้ยอย่าอย่า
ใครเสียวอะไร
เนี่ยเนี่ยพี่แซมพี่แซมฟังนะ
อย่าอย่า
จ้
เข้า
ฮะ
า
ง่ายแต่เจอจังๆก็ตายได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยกู ปวดนิ้วก้อยไอ้เหี้ยเอ้ย
เจอก็ง่ายเจอก็จังก็ตายนั่นนะแม่งเออผมว่านะให้เดานะจ๊ะจ๊ะเขียวยันนี่น่าอยากใกล้ๆกันแน่เลยหรือเปล่าวะ
จ้า
อ่ะมันเป็นบันไดอ่ะ
เฮ้ยไม่บอกกันทำไมเรา
เป็นบันได
ซาเกโยพี่ว่าแถวนี้แน่เลยเป็นคนเชื่อพี่ไหม
เอานี่ใคร แม่คุณเห็นใครเมื่อกี้
จ้า ผมจ้าอยู่ใกล้ตรงที่ผมตายอ่ะเอ้ยบอก
เออฮะฮะฮะอ๋อ
ไม่อย่ามาบอกอย่า
ซาเกโย
ไอไอไอป่องอะไรวะป่องป่องอ่ะป่องอ่ะ
อย่า อย่า
อ๋อปองข้าวหลามเมื่อเอ้ยมันจะหมดเวลาเลยสิบวิสุดท้ายทุกคนโอเคพี่แซมจะเปิดอันตีไอ้จ้า
อย่าอย่า ไปไปลงไปไป
เอ้ยมึงขึ้นมาได้ไงเนี่ย
ลงไป
ได้ลาก่อนโอ้
ลงไป
แต่
เจ้า
อยู่ตรง
นี่ไง
โอ้เจ้าไปจุดนี้เลยคนเนียนเป็นคนมาดู
ไหน
ก็ใช่ไงมันอยู่ในช่องแคบเนี่ย
ดิ มันอยู่ในบันไดดิข้างบนมันก็เกลียนโอเคทุกคนไปรอบที่เท่าไหร่นะรอบที่สี่ใช่ไหมโอเค let's go มาครับเราไปเรือแม่คุณกับปลาใครสุ่มก่อนแม่คุณสุ่มอ้าวแม่คุณเป็นลาก่อน
อ้าว
เล่นกันเลย
พี่แซมพี่แซมจะถือดาบไว้ส่วนแม่คุณแค่นั้นแหละส่วนแม่คุณพี่แซมถือดาบไว้ส่วนแม่คุณ โอเคไปเร็ว
โอเค
โอเคแม่คุณพี่ให้เวลาเวลาแม่คุณแต่คนอื่นเขามีสี่ทีไม่เราพี่ให้แม่คุณแค่หนึ่งหนึ่งวิพอนะโอเคไหม
ไป ไปพี่แซมด้วย
โอ้ยไม่ต้อง
โอเค
เวลาแม่คุณแค่หนึ่งวิพอหนึ่งวิ
เนียนก็ได้มั้งไม่คุ้นหา
เออแม่คุณ
โอเคมาพร้อมยัง
โอ้แม่แม่คุณเป็นนะโอ้พี่นี่แอบสบายเลยนะจริงเลยนะแอบชิวๆอะไรเงี้ยปลาแม่แอบที่เดียวพี่แกสามรอบติดเลยแม่งเอ้ยมาตอนที่เดียวบ่อยมากแม่คุณจะเพิ่งเนี่ยแม่คุณทำก่อนสิเฮ้ยทำก่อนเลยทำคิวเลย
ได้ มาเดี๋ยวแม่โคตรจะ โอเคนะไปนะไปนะ
แม่คุณไม่ยอมแปลร่างไปท่านก่อนด้วยแม่โคตรเกลียด
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
พี่แซมโคตรเนียนพี่แซมบอกเลยทุกคนฆาตกรเนียนอยู่นะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามยี่สิบห้า
เฮ้ย
<laughs> ยี่สิบวันพร้อมกันลงมา
แม่คนเรียนเรียนเรียนโรงเรียนไหนนะพี่จะไม่ให้ลูกไปโรงเรียนนั้นน่ะ
โรงเรียนพี่เตรียม
แม่คุณหาเลยหาเลย
โอเคหาแล้วนะ
หาเลยโอเคสี่ทีจะมาลาครับผมครับสี่ทีจะมาลา
แม่โคตรจะวับ จะแปลงร่างเป็นผู้คนธรรมดาละกันว้าภาษีฟ้า
เอ้ยอยาอยาโกงโกงเนี่ยคุณพี่แซมบอกเลยนะพี่แซมแบบโคตรจะเนียนพี่แซมบอกเลยพี่แซมบอกแค่นี้แบบว่าเนียนมากๆพี่แซมปลูกผักเลยรักรักพืชเลยรักพืชธรรมชาติอะไรเงี้ยอืม
แม่ก็จะเปิดเกมโหมดสามแล้วก็
อย่า
ไป
เออ
เดี๋ยวคนโกงแต่คนไม่บอกเลยนะทุกคนเราชิวๆเราจิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นอะไรบ้างเห็นข้างหลังผมไหมฮะเมื่อกี้เห็นข้างหลังผมปะ
เดินได้ไหมเดินเล่นอ่ะ โอ้ยมีวัวด้วย
นี่นี่แม่คนมันมีคนแอบในบ้านแม่คนมีคนแอบในบ้านแม่คน
ไหนพี่ว่า บ้านไหน
บ้านนั้นแหละบ้านนั้นแหละบ้านนั้นแหละบ้านนู้นบ้านนู้นบ้านนู้นบ้านนั้นแหละแม่คุณบ้านนั้นแหละบ้านนั้นเลย ส่งเจงเดอะเก่งพี่แต่แม่คุณพี่แต่พี่แต่พี่แต่จะพูดรอเลยแล้วกันนะอืม
มันก็จะไม่เห็นใครเลย
อาจารย์อยู่ไหนจ้าแจ็คโอ๊ตอยู่ไหนแจ็คโอ๊ตไง
ไม่นะ
ทำไมคุณไม่เห็น
มากผมเนียนมากๆเนียนสุด
เมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยพี่อาจจะพี่บ้าให้นะพี่อยู่ใกล้แม่คุณมากพี่พูดแค่นั้นเลยที่ที่อันตรายสุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดแม่คุณพี่บอกกันแล้วล่ะครับ
ไหนแม่ก็ขอมองก่อนแม่ก็ขอทำทำสติก่อน
ใช่
พี่จะพูดโชว์ละกันจะพูดโชว์ละจะพูดโชว์ละกันจะพูดโชว์ละกันจะพูดโชว์ละกัน
พี่มา
นี่แม่คุณพี่จะพูดโชว์แล้วเนี่ยแม่คุณไม่เห็นช่วยอีกหรอ
เฮ้ย ยังไงอ่ะ
แม่คุณไม่เห็น
ว่าแม่คุณพี่บอกเลยนะพี่อยู่ใกล้ที่แม่คุณเกิดมากพี่พูดกันนี้เกิดแบบมากๆอ่ะดูดิที่เกิดแม่คุณอยู่ตรงนี้ข้างหน้า
ใช่
แม่คุณเจอใคร
ผมทุกคน
ไอ้เอ้ยอ่ะ
ไม่รู้ด้วย
แม่คุณเจอใคร
อื้อตีตีใครไม่รู้
แม่คุณเจอใคร
อ่าแม่คุณเจอตายหัวฟ้า
นายหัวฟ้าไม่นะแม่คุณเจอนายหัวฟ้า
มาวิ่งพี่มาวิ่ง
ไม่ ปุ๊บปุ๊บ
มา
นี่ไม่ได้ยิน
ตี
วิ่ง
นูโจ โอ้โหทุกคนไม่ได้เป็นกำลังใจให้
ตีตีตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บแม่คุณกำลังตีอยู่จะตายแล้วจะตาย
พี่มาพี่มา
มาไปช่วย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 หนีเร็ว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 
เอ้ย
อ่าเอ้าไปคุณตายหนีเร็วหนีเร็วเอ้าไอ้จ้าตายเอ้าไอ้จ้าเป็นไอ้จ้าเป็นฆาตกรไม่นะไปคุณมาทุกคนหนีเร็ว
ไอ้ พี่มา
ทุกคนมาแล้ว
ไหน
ไอ้จ้าเป็นฆาตกรจ้าตายคนแรกลาก่อนไอ้จ้า
ตีอ่ะ
พี่มา
ไม่นะจ้าข้ามมาเลยข้ามมาเลยล้างแค้นล้างแค้นเขียคุณอยากคิวยะอยู่ไหน
แจ๊บไอ้เอ้ย
ๆผมผมเนียนมากๆอ่ะผมเนียนมากแบบผมแอบแบบเนียน
ไอ้ไปไหน
ผมกำลังเดียวผมกำลังแอบเหมือน
เอ้ยมันเน
ตีด้วย
กัน
ลี่มันเล
คันธนู
แม่คุณจะไม่เห็นใครเลยทำไมแม่คุณวิ่งช้าจัง
ดีเดอร์มันเลดีเดอร์ มันเลดีเดอร์
เออ
โอ้โหเลดีเดอร์อะไรนั่นอ่ะ
เลยดีเด้อ
แม่งเอ้ย
จะเล่นไม่ซื่อจะเล่นไม่ซื่อ
เอาไปเอาไปมาช่วยด้วย
แม่คุณตา
ส่งเก่งกับมุสิเก่งตะปะโกโซ
พี่เสียแม่คุณ
โอ้
เกโย
คือแม่คุณมา
ซาเกโย
แป๊บอยากล่าไททัน
ส่งเก่งตะปะเก่งตะปะโก
จะมาเก่งมาโกงอะไร
ผมอยากล่าไททัน
ไม่ได้ไปแล้วไม่ได้แบบแล้วไปรอก่อนเจอกัน
ทุกคนไม่ใช่ทุกคน
ไม่ได้คนเดียวไม่ได้ว้า
ไม่สามารถหนีไปไหน
อ่าย่าไททันบ้านไหนมันมีธนูเนี่ยเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยอย่าไอ้ไททัน
แน่
ไง
โกงโกงอ่าผมตายอ่า
ไอ้แน่
แม่คุณมาไม่
ไม่น่าฆ่ากันเองอย่าจ้าเออ ไม่เลยก็เกลียดไม่เขาตายเองเมื่อกี้
ฆ่ากันเอง
เนี่ยผมอยากล่าไททัน
ทำงานไม่ลงรอยกันก็อย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่คุณโดนยิง
แหละนะ
เคียวยะเคียวยะอยู่บ้านที่ผมโดนไม่คุณเจอนี่หว่าบ้านเดียวกันเลย แม่มาเคียไม่คุณเดี๋ยวออกมาทำไมคุณออกมาทำไมเคียไม่นะ
บ้านไหน ติด
โอเคยะ
ติด แม่คุณติดแม่
อ้าว
จะตัดกอดติดแกมุม
ติดเอเดอร์โพมา
เออ
ยังไงยังไงยังไง
จะตัดกอดติดแกมุมจะตัดกอดอ่าเรียบร้อ
ตาย
ยเอาตายแล้วออกนัดเดียวเองนะ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบคลิปซ่อนแอบแบบนี้นะผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe อย่าลืมกดตามช่องเคียคุงแม็กโคไซโคนไฟอารอนหรือปลาลาเฟลใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ที่หน้า bye bye ข้างในซ่อนแอบเป็นอะไรอย่าคอมเมนต์นะครับผม bye bye ครับ เจอกันนักธนูนักธนู